สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้ครับผมจะได้มาทดสอบนะครับรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่เพิ่งเปิดตัวแบบ Minor Change นะครับมาได้ไม่นานนี้นะครับ และเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว ORA Good Cat นั่นเองครับ ซึ่งรุ่นพิเศษที่เราจะได้ขับในวันนี้ก็คือเป็นรุ่น GT ด้วยนะครับ รุ่นบนสุดของทาง ORA เขาเลยในรอบนี้นะครับ รอบนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นแบบไหนบ้างครับ เรามา recap กันนิดหน่อยนะครับว่าตัวรุ่น GT นะครับที่เป็นแมวเหมียว Good Cat คันนี้นะครับ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เป็นรุ่นก่อนที่มาจำหน่ายในรอบที่แล้วกันบ้างนะครับ แน่นอนครับเราจะเห็นเลยครับว่าจุดที่เคยเป็นสีแดงครับ ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะตัว ล้อแม็กซ์นะครับที่เป็นปกติมันจะเป็นสีแดงนะรอบนี้นะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีแดงก็จะกลายเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ นี่ใช้ยาง GT นะนี่เขาอ่าน GT นะหรือว่าจะ GT ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวกระจกมองข้างครับก็จะใช้สีเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเบาะข้างในครับมันก็จะเป็นตัดขอบด้วยสีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ตัวคอนโซลด้วยเช่นกันเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนะฮะด้านหลังครับรอบที่แล้วนะครับจำไม่ผิดสีแดงนะครับกับตัวรถที่เป็นสีเทานะครับ Aqua Grey นะฮะอันนั้นก็จะเป็น อีกสีหนึ่งครับแต่ว่ารูปลักษณ์ทางอื่นนะฮะก็จะเหมือนเดิมทั้งหมดครับนี่แล้วก็พวกตัดลายด้านหลังที่เป็น diffuser อะไรพวกนี้จะใช้สีเหลืองทั้งหมดเลยครับและที่สำคัญครับยังไม่มีเช่นเคยครับนั่นก็คือตัวปัดน้ำฝนหลังนั่นเองนะฮะหายไปนะครับและยังไม่เคยมีมาตั้งแต่แรกเลย ตัวขอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นชิ้นคาร์บอน ซึ่งไม่ใช่ชิ้นคาร์บอนแท้ครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับทำเลียนแบบเฉยๆนะฮะนี่คือรอบคันนะครับเอาคร่าวๆครับง่ายๆครับของตัว ORA Good Cat GT ฮะนี่แหละครับคือภายในของตัว Good Cat GT นะฮะก็จะเปลี่ยนนะครับตัวเบาะนะครับการตัดขอบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะฮะเน้นความเป็นสีเหลืองเป็นอย่างมากครับตัดขอบประตูแบบนั้นนะครับ แล้วก็ขอบคอนโซลตรงกลางนี่นะฮะ ก็จะเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากเดิมนะครับ จากสีแดงให้กลายเป็นสีเหลืองเท่านั้นเองครับ อีกชุดที่เปลี่ยนไปนะครับ คือตรงกลางนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น knob ตัวที่เป็น หมุนเพื่อใช้เป็นเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้นะครับหายไปนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นแท่น Wireless Charge เข้ามาแทนที่นะครับซึ่ง Wireless Charge ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าชาร์จได้เร็วสูงสุดมากถึง 50 วัตต์เลยทีเดียวนะครับถือว่าชาร์จเร็วมากๆและแน่นอนครับว่าโทรศัพท์ของคุณต้องรองรับการชาร์จแบบไร้สายและ รองรับการชาร์จเร็วได้ถึง 50 วัตต์ด้วยเช่นกันครับสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างก็คือตัวเกียร์นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเป็นเกียร์ก้านแบบนี้นะคล้ายๆ Mercedes-Benz หรือไม่ก็ตัวที่เป็นรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะครับโยกขวาเป็นเดินหน้าครับยันขึ้นข้างบนเป็นถอยหลังครับกดปุ่มตรงกลางกลายเป็นปุ่ม Parking ครับเปิดดูฝากระโปรงเล็กน้อยนะของตัว Good Cat GT นะฮะตัวนี้เนี่ยยังเป็นคงขุมกำลังเดิมครับนั่นคือมอเตอร์ไฟฟ้ายังเป็น 171 แรงม้า 250 นิวตันเมตรเหมือนเดิมครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใส่เหลือ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงฮะและเปลี่ยนนะครับจากตัวเดิมเนี่ยที่ใช้เป็นของ CATL นะ CATL นะฮะที่ ยกนำเข้ามาจากประเทศจีนนะแต่รอบนี้ครับก็จะใช้เป็นของ S-Volt ครับซึ่ง S-Volt เนี่ยเขากำลังจะมีโรงงานผลิตในประเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อผลิตในประเทศไทยแล้วราคาก็จะถูกลงครับตัวนี้เขาก็เลยลดราคาตัวรถนะครับลงมาให้ก่อนเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของตัวรถ Good Cat GT ฮะมาดูเบาะด้านหลังกันเล็กน้อยนะฮะเขาก็จะตัดสีเหลืองด้วยเช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็จะมีตัว เบาะ พับตรงกลางนี้เป็นเท้าแขนมาให้นะครับแล้วพอดึงออกมาก็จะมีตัวที่วางแก้วได้2อันนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนี่ที่เป็นพนักข้างหลังนี่ก็จะเป็นคำปักคำว่า GT ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีตัวเข็มขัดให้ครบทั้ง3ตำแหน่งครับตัวเบาะพับได้นะฮะนี่พับได้60 40 แบบนี้นะฮะอันนี้เราอาจจะต้องเอาลงนะฮะเพื่อให้มันลงไปได้มากกว่านี้อีกแล้วก็ผมไม่ได้เก็บแก้วน้ำเมื่อกี้นะมันก็เลยรับพับได้ไม่เต็มแล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังเล็กน้อยครับจริงๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับก็อย่างที่ดูไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงประมาณนี้แหละครับรอบนี้ครับทาง โอร่า นะครับเขาก็จะมีการเพิ่มเติมนะในส่วนของ V2L นะครับเข้ามาด้วยนะครับนั่นคือการ เอาไฟนะครับจากในรถนะครับเอาออกมาใช้งานได้นะครับเป็นแคมปิ้งออกแสดงดนตรีข้างนอกก็ได้นะครับเสียบปลั๊กนะครับจากตรงนี้เลย นี่นะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมีปลั๊กแบบนี้นะที่จะเข้ามาแล้วแปลงไฟตัวนี้เนี่ยจะรองรับไฟได้สูงสุดอยู่ที่ถึง 3,000 วัตต์เลยนะนี่เห็นไหมเขามาแคมปิ้งได้มาเปิดเป็นแคมป์แบบนี้ได้เลยนะครับจอดรถแล้วก็นอนในเต็นท์แบบนั้นได้เลยนะครับเปิดแอร์ สร้างความเย็นได้เลยนี่เปิดพัดลมนี่ไฟทั้งหมดนี่คือมาจากตัวที่เป็น Good Cat ทั้งหมดเลยนะก็มีไฟเหลือเยอะก็ใช้ได้งานได้สบายๆนอนในรถได้ไม่อันตรายด้วยฮะ มาครับเรามาขับ ORA Good Cat GT นะฮะเป็นรุ่นท็อปบนสุดของตัว Good Cat ในรอบนี้ครับ รอบนี้เขาเปิดมาเป็นรูปแบบเป็นของเรียกว่าเป็น Minor Change นะครับ 3 รุ่นนะครับ ก็คือ มีรุ่น Pro นะครับ รุ่น Ultra แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดครับ เป็นรุ่น GT นะครับ เป็น Good Cat ทั้ง 3 รุ่น รุ่นทั้ง 3 รุ่นเนี่ย ผลิตในประเทศไทยทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นการผลิตชดเชยหลังจากที่จำหน่ายไปเมื่อ ครั้งก่อนนะครับ เมื่อตั้งแต่การนำเข้าเข้ามาเนี่ยเป็นการผลิตชดเชยนะครับ ก็ 1.5 เท่า 2 เท่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเลขที่แท้จริงอ่ะคือเท่าไหร่แต่เท่าที่จำได้คือ 1.5 เท่าแล้วมีการตั้งโรงงานจะผลิตในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ content เรียกว่า local content นะครับ ที่เป็นชิ้นส่วนที่ในการผลิตรถคันนี้นะครับ ก็ใช้อย่างน้อย 40% นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวคันนี้แน่นอนครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ตัวของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ ใช้ของ CATL นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันง่ายๆว่า CATL จากเดิมนะครับเป็นความจุโดยคร่าวๆนะถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณสัก 61.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับถูกปรับลดนะครับ เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อนะครับ เป็นยี่ห้อ S-Volt นะครับทำไมถึงใช้ S-Volt ก็ต้องบอกว่าS-Volt ครับได้มีการเปิด โรงงานผลิตในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่ล็อตแรกเนี่ยยังใช้เป็น แบตเตอรี่ที่นำเข้ามาจากเมืองจีนอยู่นะครับ ในอนาคตเมื่อ โรงงานของ S-Volt ที่ผลิตแบตเตอรี่นะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทาง Great Wall Motor ก็จะหันมาใช้ Local Content ในส่วนของตรงนี้ทันทีนะครับ ซึ่งขนาดมันจะลดลงนะครับอยู่ที่ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับดังนั้นเนี่ยจึงมีการปรับตัวเลขนะครับของตัว ระยะทางลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจะเห็นเนี่ยเขาจะมี รุ่น Pro 400 รุ่น Ultra 500 นะครับ GT เนี่ยก็จะเอาจาก Ultra มาทำก็จะเป็นแบบตัวเดียวกันหมดเลย โดยเขาเคลมไว้ว่ากับ 400 500 ตามตัวเลขนั้นไปครับ แต่รอบนี้นะครับ ทุกคันจะใช้แบตเตอรี่เท่ากันหมดนะครับ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับของ S-Volt นะครับทำให้ระยะทางของตัว GT นะครับที่เคลมไว้โดย NEDC เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 460 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งขับจริงก็อาจจะอยู่ที่ ไม่แน่ใจเพราะถ้าเอามาตรฐานตามที่ผมขับ GT รอบที่แล้วครับ มันได้ที่ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรนะครับ300อ่ะโดยประมาณนะครับประมาณ 300 แต่ตัวนี้พอเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นขนาดใหม่นะครับ จะเหลืออยู่ที่ 7.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่แน่ใจอาจจะเหลือสัก 200 ไปปลายได้หรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูอีกทีวันนี้เป็นแบบ group test นะครับคงจะบอกอะไรได้ไม่เยอะ สิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนะครับ มันก็ไม่ได้มีนอกจากตัวที่เป็นแบตเตอรี่แล้วก็จะมีภาพลักษณ์บางอย่าง เช่นตัวสีแดงรอบที่แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีหลักที่ใช้ในการโปรโมทรอบนี้ก็สำหรับ GT นะครับก็จะเป็นสีดำเหลืองนะครับ ซึ่งก็จะมีให้ดูไปแล้ว เบาะก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบ bucket seat นะฮะ และที่สำคัญเขาก็มีการเปลี่ยนนะครับ ตัวที่เป็นเกียร์นะครับที่เป็นแบบหมุนๆนะครับมาเป็นแบบก้านๆแบบนี้แทน ส่วนเรื่องอื่นนะครับ เหมือนเดิมหมดนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 171 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะครับ หรือว่าตัว ช่วงล่างด้านหน้าด้านหลัง การปรับจูนนู่นนี่นั่น ผมว่าเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับพวงมาลัยก็ถ้าเป็นโหมด สปอร์ตก็น้ำหนักโอเคเลยนะครับ แต่โหมดอื่นๆผมว่าเบาไปนิดนึงนะครับ เวลาขับเร็วๆแล้วมันดูวิวๆหน่อยนะครับ ระบบการเตือนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้ซอฟต์แวร์เขาจะอนุมัติให้เราสามารถ ปิดทุกอย่างแล้ว เวลาสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ มันจะไม่ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ หมายความว่ามันจะไม่ขึ้นแบบเป็น default แล้วมันจะเป็นเหมือนที่เราตั้งค่าครั้งสุดท้ายเอาไว้นะฮะดังนั้นมันก็ช่วยให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกขึ้นครับ ดังนั้นการขับขี่ครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่ ถึงแม้ว่า มันจะออกไปทางแนวแข็งนิดนึงครับ แต่เวลาขับตรงๆอ่ะมันจะนิ่งๆได้นะครับ แน่นอยู่แต่ว่าพอตอนเข้าโค้งมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบมันเข้าโค้งดีนะครับ แต่ไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้หนึบ ขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีอาการโยนตัวเล็กน้อย ผมว่าก็ขับสนุกดีนะเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกดีโดยเฉพาะถ้าเราเปิดโหมดสปอร์ตนะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยขับรถได้สนุกขึ้นนะครับ มันจะติดเท้าเรามากขึ้น ตอนนี้ผมใช้ในโหมด normal นะ มันจะหน่วงช่วงต้นเล็กน้อยนะครับ แล้วมันจะกลับมาแรงขึ้นในช่วงกลางๆ แต่ว่าถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับไปถึงปลาย ส่วนโหมด Eco นะครับ มันจะมาช้าๆตลอดทางนะครับ อีกโหมดนึงนะครับที่เขาเพิ่มมาโหมด Individual นะครับ ก็คือสามารถปรับแต่งได้เองนะครับ พวกน้ำหนักพวงมาลัยกำลังของเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นนี่เราปรับแต่งได้เองพอกดปั๊บปึ้ง มันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งค่าเซตเอาไว้เรียบร้อยสบายสบายแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือรอบนี้ครับเขา ปรับราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะ อย่างตัวเก่าครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,289,000 บาทนะฮะ อันนี้คือหักส่วนลดที่เป็น เงินสนับสนุนจากรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้ครับเขาผลิตในประเทศนะฮะ ปรับราคาใหม่ครับให้เหลือเพียงแค่ 1,099,000 บาทสำหรับรุ่น GT นะครับ แล้วถามว่าส่วนตัวผมอะถามว่าคุ้มค่าไหมเฮ้ยผมว่าราคานี้นี่น่าสนใจมากๆนะ เกินกว่า ล้านบาทไปนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าได้ รถไซส์ขับสนุกนะครับ ได้ความทันสมัยของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ระบบ ADAS ต่างๆครับ ระบบ Adaptive Cruise Control เตือนการชนด้านหน้า เตือนการชนด้านข้าง ระบบช่วยจอด ระบบช่วยถอยหลัง อะไรพวกนี้มันยังมีมาครบเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าตัว ORA Good Cat นะครับ จะ น่าสนใจนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบอะไรนะครับ เพราะว่ายังมีบางอย่างนะครับที่ ยังขัดใจอยู่คืออย่างเรื่องตัวที่เป็น ปุ่มตรงนี้ครับ ที่เราเคยพูดเป็นหลายรอบแล้วว่า เวลาสมมุติว่าถ้าผมเข้าตัว Apple CarPlay ผมต้องออกจาก Apple CarPlay มา 2-3 ปุ่ม 2-3 ครั้ง เพื่อที่มาปรับตัวที่เป็นอุณหภูมิกับแรงลมนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดแอร์นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด AC ก็คือตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ปุ่มเนี้ย2ปุ่มมันกลายเป็นปุ่มไล่ฝ้าด้านหน้ากับด้านหลัง ซึ่งถ้าถามผมมันควรจะเปลี่ยนเป็นปุ่มพัดลมกับ ปุ่มอุณหภูมิใช่ไหมซึ่งเวลาเราขับรถนะครับเราเปลี่ยนตรงนี้บ่อยสุด ตัวที่เป็นไล่ฝ้าเราใช้ไม่บ่อยหรอกปีนึงใช้ โอ้โหส่วนตัวผมไม่ใช้ไม่เกิน2ครั้งนะครับ แต่ว่าไอ้ปรับอุณหภูมิกับปรับพัดลมเนี่ยมันต้องปรับอยู่เรื่อยอ่ะคุณควรจะต้องใส่มาตรงนี้แล้วนะครับ ไม่โอเคในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆผมก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะรถมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งเดียวที่ผมอยากรู้ก็คือการปรับตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้มันเหลือแค่ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้ระยะทางที่แท้จริงที่จะขับได้จริงๆครับ มันเหลือที่เท่าไหร่ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยผม test ไปแต่ได้ 300 โล แต่อันเนี้ยจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวรอผมเอาคันนี้นะครับไป test เดี่ยวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าระยะทางในการวิ่งนะครับ เหลือที่เท่าไหร่กันแน่ครับ การเปลี่ยนเบาะในรอบนี้ถามว่านั่งสบายขึ้นไหมเนี่ยชอบแฮะ เพราะมันรู้สึกว่ามันพอดีกับสรีระผมเลยนะ เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับ ตัวนี้มันสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะ เปิดพัดลมได้ด้วยนะ นี่เป่าตูดเย็นๆเลย นี่ก็ทำได้นะ แล้วก็ทำอะไรอะนวดสำหรับคนขับนี่ เปิดเลยนี่ เปิดปั๊บนี่โอ้โหนวดเลย นวดที่หลังเลยนี่โอ้โห ไม่ต้องหยอดเหรียญ20 บาทตามบิ๊กซีอะไรพวกนี้เลยนะเนี่ยขึ้นรถ Good Cat GT ทีเดียวนะฮะ มีผู้ช่วยมานวดหลังได้นี่ขับไปขับมาอย่าหลับนะครับ <laughs> สบายจริงๆเลยฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัว เลือกนะฮะที่ทำให้ เราขับได้สบายขึ้นและน่าจะไปได้ไกลขึ้นด้วยฮะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวมาลอง0-100 กันดูหน่อยครับว่า ORA Good Cat GT ครับคันนี้จะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมมันจะ เร็วขึ้นหรือว่าช้าลงอย่างไรหรือเปล่านะฮะแบตตัวขนาดเล็กลงนะลดเหลือ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะแรงเท่าเดิมนะครับต้องบอกว่าแรงเท่าเดิม 171 แรงม้านะครับ 250 นิวตันเมตรนะฮะเดี๋ยว เรามาลอง0-100กันครับว่าจะทำได้ที่เท่าไหร่เนาะเหมือนเดิมครับแอป iBolit ครับเหมือนเดิมนะครับ ดังแล้วนะ3 2 1ไปครับ ก็เหมือนเดิมครับจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะ ดูดิเท่าไหร่ 8.3 วินาทีครับ 8.3 วินาทีนะมา ครั้งที่2ต่อครับสั่งแล้วไปครับ8.48 วินาทีครับ 8.48 วินาที คือรถมันสไตล์มันไม่ได้ดึงหน้าหงายเนาะ แต่ว่ามันจะดึงยาวๆนะ โอเค3 2 1ไปครับ ดังแล้วครับ 8.20 ครับ 8.20 นะก็มาตรฐานทั่วๆไปครับ171แรงม้า250 นิวตันเมตรครับแรงบิดไม่ได้เยอะนะครับต้องบอกว่าแรงบิดก็ไม่ได้เยอะมากเพียงแต่ว่าเป็นข้อได้เปรียบของรถไฟฟ้าครับก็คือเมื่อเรากระทืบคันเร่งปั๊บเนี่ยตัว รถนะครับมันก็จะตอบสนองได้ทันทีมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำงานทันทีนะครับแล้วนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของการทดสอบของเราในรอบนี้ครับกับ ORA Good Cat GT ครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของตัว ORA Good Cat GT รุ่นนี้นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,99,000 บาทครับก็ถือว่าถูกลงไปกว่าเดิมถึงแสนกว่าบาทเลยทีเดียวครับเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวประกอบในประเทศอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ครับขนาดจะลดลงนะครับเหลือ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากตัวที่เป็น CATL ให้มาเป็นของ S-Volt ครับราคาถูกลงนะครับตรงนี้แต่ว่ามีเพิ่มเติมการเปลี่ยนเบาะให้เป็นแบบทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับชดเชยกันไปนะครับเป็นตัวท็อปที่ราคาแค่เกินล้านไปนิดหน่อยเท่านั้นเองครับได้ความสนุกในความแรงในการขับขี่นะฮะในออปชั่นทุกอย่างที่เท่าที่นึกออกครับใส่มาทั้งหมดความน่ารักนี่ต้องประเมินกันเองเลยนะครับว่าน่ารักขนาดไหนสาวๆชื่นชอบเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับอย่าเชื่อผมทุกอย่างนะครับในการขับขี่ในการดูรอบคันในครั้งนี้นะฮะถ้าให้ดีที่สุดครับคุณควรจะไปที่โชว์รูมของทาง Great Wall Motor หรือ GWM ทุกสาขาครับไปที่ไหนก็ได้ครับในประเทศไทยนี้ครับทั่วประเทศเลยนะครับไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดนะครับแล้วคุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้เนี่ยเขา เหมาะสมกับคุณหรือไม่และคุ้มค่ากับราคาของคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการ Dev Drive ของเราในรอบนี้นะฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ของเราทุกคนด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปการรีวิวรถแบบนี้นะครับการพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ